จริงๆเรื่องไทยกัมพูชาผมก็ไม่นึกว่าจะสำคัญสำหรับคุณทรัมป์มากขนาดนั้น ยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ National Security Strategy เพิ่งออกมานะครับ ดาวน์โหลดอ่านได้ ไทยกัมพูชาเป็นก็ก็ระบุชัดเจนว่านี่เรื่องใหญ่สุด เป็นพื้นที่ที่แย่งชิงอิทธิพลกับจีนเข้มข้น เป็นพื้นที่ที่เขาไม่อยากให้เกิดสงครามตัวแทนในช่วงนี้ เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่กินใจคนไทย แต่ว่าก็อยากจะให้รบให้จบๆกันในบริบทที่รับได้นะครับ แล้วก็ไม่เสียเปรียบพื้นที่ปลอดภัยขึ้น แล้วกลับไปเจรจากับกัมพูชาโดยตั้งเงื่อนไขใหม่ เงื่อนไขของผู้ชนะผู้ได้เปรียบ เงื่อนไขของการจัดทำแหล่งเขตแดนที่อาศัยกลไกใหม่ๆ โดยมีอเมริกันมีจีนคอยผลักดันกำกับดันกัมพูชาอยู่เบื้องหลัง อันนี้คือดีที่สุด แต่จะทำได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ทางฝ่ายรับผิดชอบจะทำได้ยังไงครับ
นี่เป็นสงครามแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นสงครามที่จำกัดขอบเขต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกำลังจะมีการเข้ามาของสหรัฐ โดยคุณทรัมป์เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะมีการส่งสัญญาณกดดันมาเพิ่มเติมหรือไม่นะคะอาจารย์ มันจะจำกัดขอบเขตจริงหรือเปล่า หรือว่ามันก็จะถูกแทรกแซงจากมหาอำนาจคะอาจารย์
ครับ ก็น่าจะจำกัดขอบเขตด้วย แล้วก็โดนแทรกแซงด้วยไปพร้อมๆกัน ในรูปแบบที่ผมเรียกว่ารูปแบบที่สองและที่สาม ที่เคยโพสต์ไว้ใน Facebook เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาพฤศจิกายนเดือนที่แล้วนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้เป็นสงคราม ขนาดใหญ่ขยายวงไปถึงระดับภูมิภาค ไม่ได้เป็นสงครามแบบเบ็ดเสร็จ ที่ระดมสรรพกำลังทุกอย่างเพื่อโค่นล้มรัฐบาลกัมพูชาเพื่อ กำจัดสภาวะภัยคุกคามทุกรูปแบบนะครับ ทั้งทหาร ทางการทหาร ทางการเมือง ทางเศรษฐกิจ น่าจะจำกัดอยู่ใน เจ็ด จังหวัด นะครับ ชายแดน ห้า จังหวัดที่เข้มข้น แล้วก็พยายามที่จะขยับ ผลัก การยึดครองของกัมพูชาออกไปคนทั้งทหาร นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้น่าจะ ที่ฝรั่งหรือว่า ภาษาทหารก็เรียกว่าสถาปนา แนวต้าน นะครับ กันชนหรือว่าเขตปลอดอาวุธ ปลอดทหารหรือว่า เขตมนุษยธรรม นะครับ เพื่อให้คนไทยอพยพกลับได้อย่างปลอดภัย มีระยะห่างกันนะครับ คนกัมพูชาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ได้นี้ได้เพื่อรอการส่งกลับนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่แต่ก็ยังไม่ง่ายนะครับ ยังไม่ง่าย แต่ขณะเดียวกัน ต่างชาติ ผลประโยชน์ทับซ้อนตรงนี้เยอะมาก เรื่องแข่งขันทางยุทธศาสตร์ของโลก เรื่องการลงทุน เรื่องพลังงาน เรื่องแร่หายาก เรื่องแย่งชิงบทบาท อิทธิพลของจีนของสหรัฐก็จะไม่ ลดละเลิกในการแทรกแซง แล้วก็ทำมาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้เราเห็นเขาทอดโอกาส แล้วก็ยังไม่ สายตรงสายด่วนมาเหมือนคราวที่แล้ว ตอนนี้ก็ตอนเช้าของ วันพฤหัสอากาศก็สบายๆที่กรุงวอชิงตันดีซีหนาวนิดหน่อยนะครับคุณทรัมป์ก็คงจะสดชื่นมีพลัง ยังไม่ ออกบทบู๊เท่าไหร่ ถ้าคุณทรัมป์ออกบทบู๊เนี่ยโทรมาหาคุณกีตาร์เมื่อ สองสาม วันก่อนแล้ว แกใจร้อน แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับใจใจใจเย็นให้รัฐมนตรีต่างประเทศออกมาย้ำหลักการ สันติภาพสันติสุขตามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ไปก่อน แต่พอกดดันใหม่รอบนี้จะต้องจริงจังกันมากขึ้นว่าจะ แก้ปัญหายังไง สื่อ ของสหรัฐก็ระดมรุกเร้าว่าคราวนี้ต้องแก้ที่รากเหง้าเรื่องดินแดนเลยนะ นะครับแล้วถ้าไม่สำเร็จก็จะ มีผลกับสถานะคะแนนนิยมคะแนนเสียงไม่ต้องไปพูดถึงรางวัลแปดรางวัลโทษนะแปดสมรภูมิที่จะได้รางวัลสันติภาพก็จะ หนึ่งที่ จริงๆเรื่องไทยกัมพูชาผมก็ไม่นึกว่าจะสำคัญสำหรับคุณทรัมป์มากขนาดนั้น หนึ่งในแปดก็อยู่ท้ายๆปรากฏว่าถ้าไปดูเอกสารฉบับใหม่ นะครับยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ National Security Strategy เพิ่งออกมานะครับดาวน์โหลดอ่านได้ ในอารัมภบทบทแรกเขียนโดยคุณทรัมป์โดยเฉพาะค่อนข้างจะแน่เพราะว่าสับแสงไม่เคยเห็นแบบนี้ นะครับก็ก็ระบุชัดเจนว่านี่เรื่องใหญ่สุด ไทยกัมพูชาเป็นเขาระบุเป็นเรื่องแรกเลยแล้วก็ไล่ไปนะครับเป็นเรื่องอื่นๆที่เราก็นึกว่า เราจะได้รับความสำคัญน้อยหน่อยแต่เขาบอกว่า โคโซโวลำดับถัดไปนะครับลาวันดาปากีสถานอินเดียอิสราเอลลำดับที่ห้านะครับกับพวกปาเลสไตน์ หกก็พวกอียิปต์เอธิโอเปีย เจ็ดก็ อาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานที่เขาบอกว่าก็สำคัญแปดก็ฉนวนกาซาปรากฏว่าเขาพูดถึงไทยกับกัมพูชาก่อนเลย อ่าก็เลยต้องการหน้ามันนั่งดูว่าทำไมอ๋อเป็นพื้นที่ที่แย่งชิงอิทธิพลกับจีนเข้มข้น เป็นพื้นที่ที่เขาไม่อยากให้เกิดสงคราม ตัวแทนในช่วงนี้เป็นพื้นที่ที่มีพันธมิตรทางการทหารสำคัญมากอย่างเช่น ฟิลิปปินส์ไทยสิงคโปร์เกาหลีใต้ญี่ปุ่น นะครับพวกนี้สำคัญหมดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาจริงเอาจัง ถ้าเราไม่ทำตามข้อเรียกร้องก็อาจจะมีผลเยอะนะครับเรื่องภาษี เรื่อง tariff เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขาพูดใน บนเครื่องบินด้วยตัวเองอยู่แล้วคุณกีตาร์ก็เห็นคลิปท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงเห็นว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่สุดสำหรับเขาเป็นเครื่องมือสำคัญเขาจะใช้กดดัน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องคุยเลย จริงๆไม่ต้องคุยมากเลยนะครับไอ้คุณกีตาร์ครับตอนนี้ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากเพราะว่าคนฟังจะเบื่อยิ่งนักวิชาการโผล่มาเนี่ยเบื่อที่สุดพูดมาก ทางออกไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฟังคุณทรัมป์ก็ได้ แล้วเวลาเขาเพิ่มเติมเงื่อนไขอย่างเช่น เรากำลังรบกับกัมพูชาเนี่ย เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังส่งบำรุง อะไหล่วิธีการรบเนี่ยขึ้นอยู่กับอเมริกันแทบทั้งสิ้นเลยคุณกีตาร์ตอบผมสิครับว่า เวลาเราคุยกับอเมริกันเขาจะเอามาต่อรองไหม นะครับ ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังผมเพิ่งโพสต์เรื่องนี้ใน Facebook เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ระหว่างทางที่ไปออกรายการก็โพสต์หน่อย นะครับ บนรถให้คุณกีตาร์ได้อ่านเล่นเพื่อจะได้นึกถึงกันบ้างไม่ได้กลับมาออกที่ Trader เค พี นานแล้ว นะครับ คุณทรัมป์ก็จะใช้ เงื่อนไขที่เขาได้เปรียบอีกหลายอย่าง นะครับการสนับสนุนเราหลายเรื่องเพิ่มเติมจากไทยเพื่อกดดันเรา นะครับ ดีไม่ดีอาจจะเปิดโปงรายชื่อบัญชีนู่นนี่นี่นู่น ลึกลับซับซ้อนกระบวนการต่างๆให้คุณกีตาร์
อืม
อกสั่นขวัญแขวนเล่น นะครับ
ค่ะ
หรือว่าไล่ล่ากระบวนการเหล่านี้อย่างเช่นที่เวเนซุเอลาก็จะยุ่งกันใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องเจรจาเขาดีๆซึ่งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพูดแล้วว่าจะคุย ดีๆนะครับ ก็ก็ดีนะครับแล้วก็ถ้าไม่ทำงั้นเอากลับไปสนับสนุนกัมพูชาให้มาสู้กับเราก็ยังได้เพราะว่านายฮุนมาเนตนี่ก็สนิทกับกัมพูชาสนิทกับอเมริกันดี นะครับนักรบอเมริกันก็ป้วนเปี้ยนอยู่หลายประเทศนักรบ นะครับ ต่างชาติก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ก็คงจะต้องระมัดระวังนะครับ แต่แต่ทั้งหมดเหล่านี้ ก็จะควบคู่ไปกับการที่เรายังมีเวลา บ้างนะครับในการทำให้พื้นที่ปลอดภัยเผื่อคน ไทยชาวบ้านตามแนวชายแดนจะได้กลับไปดูแลบ้านตัวเองก่อนปีใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นความหวังของเรา นะครับแต่จะทำได้มากได้น้อยขนาดไหนก็ต้องส่งกำลังใจไปแล้วก็ ก็น่าเห็นใจนะครับคืนที่ทหารต้องเข้าประจำการตามแนวรบเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ที่รู้จักกันก็โทรมาหาผมตอนคืนนอนไม่หลับกันหมด เพราะว่า ลูกๆสุดที่รักของตัวเองต้องเข้าแนวรบไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่นะครับผมก็ให้กำลังใจไป นะครับแล้วก็เป็นห่วง ก็สอบถามกันเป็นระยะระยะว่าปลอดภัยไหมก็ยังปลอดภัยดีอยู่ นะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ กินใจคนไทยแต่ว่าก็อยากจะให้รบให้จบๆกันในบริบทที่รับได้ นะครับแล้วก็ไม่เสียเปรียบพื้นที่ปลอดภัยขึ้นแล้วกลับไปเจรจากับกัมพูชาโดยตั้งเงื่อนไขใหม่ของเราไว้บนโต๊ะเลย เงื่อนไขของผู้ชนะผู้ได้เปรียบเงื่อนไขของการ จัดทำแหล่งเขตแดนที่ อาศัยกลไกใหม่ๆโดยมีอเมริกันมีจีนคอย ผลักดันกำกับดันกัมพูชาอยู่เบื้องหลัง อันนี้คือดีที่สุดแต่จะทำได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะครับว่าทางฝ่ายที่รับผิดชอบจะทำได้ยังไงครับ
แต่แสดงว่าการที่คุณทรัมป์ยังทอดเวลานะคะ มีการให้ ความเห็นผ่านสื่อ แล้วก็ทิ้งเวลาสักระยะหนึ่งกว่าที่จะโทรมาเนี่ย อ่า เป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่าคะอาจารย์คะ คือเขาเข้าอกเข้าใจเงื่อนไขทางความมั่นคงของเราอย่างไรหรือเปล่า หรือว่าของทางกัมพูชาด้วยค่ะอาจารย์
ผมว่าดีขึ้นนะครับอเมริกันต้องมาก่อนอยู่แล้ว ในที่สุดแล้วก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เราต้องมาก่อน นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ดีขึ้นกว่าเดิมผมคิดว่าเขาเห็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบของเราในช่วงต้นรอบที่แล้วที่ปะทะกันแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรเพื่อ ปรับปรุงตรงนี้ให้ดีขึ้นเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเล่นนอกกรอบนอกรอบเราเสียเปรียบเยอะมากเขาก็เห็นเหมือนเราเห็นนั่นแหละครับ แล้วจะปล่อยให้พันธมิตรที่สำคัญที่สุด นะครับในภาคพื้น ทางบกไม่ใช่ภาคพื้นทะเล นะครับแบบฟิลิปปินส์หรือแบบ สิงคโปร์นะครับภาคพื้นทางบกเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไม่งั้นก็ต้องเลิกคบกัน นะครับไม่เขาก็เลยผมคิดว่าทอดเวลา แล้วก็ดูด้วยว่า จะใช้เงื่อนไขเพิ่มเติมยังไงให้ให้มันจบให้มากที่สุดเอ่อจริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ ผมคุณวรินทร์มาศเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าไม่เอาด้วยอาจจะต้องไปขอบคุณ และโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองต้องไปขอบคุณ คุณทรัมป์นะครับว่าเนี่ยหาทางลงหาทางออกให้กับ ทั้งสองฝ่ายทั้งสองประเทศซึ่ง อาจจะไม่ได้มี end state หรือ end game หรือว่าแผนขั้นสุดท้ายว่าเมื่อใช้กำลังปะทะกันสูญเสียชีวิตแล้วมันจะจบยังไง นะครับหรือว่ามี exit strategy จริงๆว่าก่อนรบเนี่ยมันต้องมีทางหนีทีไล่ว่าจะลงกันยังไงนี่คุณทรัมป์บอกว่าผมมาเอาบันไดมาให้ลงแล้วเนี่ยปีนลงมาซะดีๆถ้าไม่ลงมาอีกก็แล้วคุณก็ไปอ้างได้ว่าคุณไม่ได้ลงเองหรอกผมกระชากคุณลงมาคุณจะได้ไม่เสียหน้ามันก็วินวินวินด้วยกันทั่วแต่อย่าไปทำอะไรที่มันนอกกรอบนอกรอบนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมคิดว่าก็ไม่ได้ เสียหายมากนัก แต่ว่าในรูปที่ผมโพสต์เอามาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็แรงเหมือนกันบอกว่าคุณทำอย่ามายุ่ง นะครับใน Facebook ส่วนตัวของผม
ค่ะ
ก็นั่นเป็นการสะท้อนความรู้สึกคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นสมดุลใหม่ที่น้ำจีต้องทำฝ่ายการเมืองต้องทำก็ต้องทำให้ดี นะฮะอย่าให้ทางการทูตออกนอกหน้าเกินไปให้เข้าไปเจรจาเปิดช่องซึ่งกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่าเขาเห็นแล้วว่า กำลังจะต้องลง ต้องทิ้งทวนยิงกระสุนให้เกือบหมดอาจจะเหลืออยู่บ้างส่วนหนึ่งนะครับแล้วได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นกำลังจะถูกชิงธงที่เวทีระหว่างประเทศ ที่เวทีออตตาวานี่ก็โดนเราเล่นงานไปหลายดอกอยู่นะครับ แล้วทางการเมือง ก็จะต้อง มีลวดลายต่อรองซื้อเวลาเขาก็เลยส่งทีม ที่ปรึกษาของนายกก็ดี ทีมที่ปรึกษาของอดีตนายกฮุนเซนที่ไม่เป็นทางการแต่มีอิทธิพลมากพวกทีมเก่าๆที่เขาเคยร่วมมือกับเราเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณว่าอยากจะคุยจริงๆอยากจะซื้อเวลานั่นแหละครับแต่นายกไทยก็น่าจะพอรู้ทางก็เลยบอกว่ายังไม่คุยแต่จริงๆสัญญาณก็คือควรจะคุยแต่ว่าในเงื่อนไขเงื่อนเวลาที่เหมาะสม ถ้าบอกไม่คุยไม่คุยนี่เดี๋ยวกลายเป็นว่าคุณวรินทร์มาศกับผมกลายเป็นผู้กระหายสงครามไม่ยอมเจรจาอีกสื่อต่างประเทศอาจจะเข้าใจผิดอย่างนั้นที่จริงเราต้องท่องคาถาว่าเรายินดีที่จะคุยเรารักสันติภาพแต่เราต้องป้องกันอธิปไตยต้อง ควบคุมชายแดนที่เราเสียไปประชาชนปลอดภัยต้องพูดซ้ำๆแบบนี้ครับให้สื่อเข้าใจจะได้ไม่ต้องถามอีกว่าสาเหตุมาจากอะไรจะทำอะไรให้เราสับสนเล่น
ค่ะ ค่ะอาจารย์แต่ทีนี้จุดที่อาจารย์พูดถึงนะคะมีสิ่งที่ น่าสนใจนะคะคือถ้าอเมริกาจะรู้สิ่งที่เป็นเงื่อนไขของทั้งสองประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางฝั่งเรานะคะเป็นการที่เขารู้เองโดยระบบของเขาหรือว่าเราก็มีการสื่อสารเรามีการทูตที่อาจจะเป็นการทูตที่ไม่ใช่ทางสาธารณะเป็น quiet diplomacy ที่สื่อสารกันอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าในทางการข่าวหรือว่าการสาธารณะเนี่ยไม่ได้รับรู้ด้วยว่า เรากับอเมริกาคุยกัน
ใช่ครับใช่ครับคือคือหนึ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบันเนี่ยก็ต้องถือว่ามีเพื่อนเยอะนะครับโดยเฉพาะในเวทีพหุภาคีเพราะฉะนั้นก็สื่อสารผ่านเพื่อนได้เยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบกับหลายคนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นความได้เปรียบนะครับสองเขาก็มีระบบโดยเฉพาะเวลามีสงครามเขาก็มีระบบฟังระบบประเมิน ระบบนะครับ ตัดสินใจที่ดีพอสมควร นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องบอก เราก็ต้องสื่อสารโดยตรงและเผอิญว่าช่วงที่ยืนล้วงกระเป๋ากันในที่ประชุมเอเปกก็น่าจะมีการแอบแลกจดหมายรักเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับให้มีสายตรงแน่ๆ ถ้าไม่ทำก็แปลกเพราะฉะนั้นการสื่อสารกันในยามวิกฤตสายตรงถึงผู้นำสูงสุดเนี่ยสำคัญพอมีปุ๊บผมคิดว่าครบวงจร นะครับก็สามารถที่จะบอกว่าขอเวลาหน่อยคราวที่แล้วเนี่ยมันดูแย่มากและมันก็ไม่ดีกับคุณด้วย นะครับผมคิดว่าตรงนั้นนะคราวนี้คุณกีตาร์ต้องบอกว่าท่าทีคุณทำเนี่ยแปลก นุ่มนวล นะครับ ไม่เร่งรัดไม่เร่าร้อน นะครับไม่หงุดหงิดฉุนเฉียวมันต้องได้มีอะไรบางอย่างคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้เลย นะครับลวดลายสุดขีดนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับ เวลาเราจะคุยกับ คนสวยๆคนหล่อๆบางทีเขาก็ไม่พูดกับเราตรงๆให้เราทำให้เราเดาใจให้เราทายใจ ให้เราเอาใจ นะครับพูดมาสักหน่อยตรงๆมันก็จะดี นะครับแต่ว่าบางทีมันก็เป็นลีลาท่าทางแต่ว่าผมว่าถ้าครบวงจรเนี่ย ผลดีก็คือว่าเรา ก็คงจะมีเวลาแต่ถือว่าไม่มากจริงๆตัวเลขกลมๆว่าเขาจะให้เวลาเราเท่าไหร่ มันออกมาแล้วนะครับมันอยู่ในมือของ ผู้นำของทหารน่าจะอย่างนั้น ที่ผมมีในมือเนี่ยไม่รู้ตัวเลขหลอกหรือเปล่าก็ไม่อยากจะเอามาทำให้อะไรสับสนนะครับแต่ว่าคุณกีตาร์ลองถามดูในระบบก็ได้เขาให้เวลาประมาณประมาณเรา ว่าควรจะต้อง ปฏิบัติการการทหารให้ได้สักประมาณนี้ นักวิชาการ ที่อยู่นอกวงเขาประเมินแล้วว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าผมว่าประเมินอันนี้อาจจะ ไม่ถูกแล้วเพราะพรุ่งนี้จะครบอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับพรุ่งนี้จะหนึ่งอาทิตย์เพราะฉะนั้นดูแล้วยังไม่จบเพราะมันกำลังขึ้นพีคสูงสุด
ค่ะ
นะครับช่วงแรกผ่านไปแล้วที่เตรียมการเตรียมกำลังโยกย้ายประกาศว่าจะรบช่วงที่สองเนี่ยกำลังรบกันเข้มข้นและขยายวงทุกวัน ตอนนี้ก็รอดูว่า พี ซี แอล ศูนย์สาม จะออกมาไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล นะครับถ้าออกมาด้วยระบบนำวิถีก็ยุ่งกันใหญ่ก็ยิ่งยิ่งยกระดับขึ้นไปสู้กันลึกขึ้นไปเข้าไปข้างในกัมพูชาถ้าถ้าไม่ออกมาก็จะเริ่มส่ง แล้วก็เริ่มลง ถ้า บี ซี แอล ยี่สิบเอ็ด กระสุนเริ่มหมดเขาก็คงต้องเก็บไว้ ส่วน นะครับระบบนำวิถีระยะยาวสมัยใหม่ที่สุดเนี่ยที่เหลืออยู่ประมาณห้าชุดโดนเราทำลายไปชุดหนึ่งถ้าข้อมูลตรงนี้ถูกต้อง ก็เขาคงไว้ใกล้ๆตัวเพื่อป้องกันเผื่อเราถลำเข้าไปลึกใกล้ผู้นำเขาใกล้สนามบินเขาเขาคงสู้แน่ นะครับแต่ว่าถ้ามันลงจาก พีคสูงสุดในการสู้รบแล้วเนี่ย ช่องทางการสื่อสารที่เปิดอยู่แล้วในเรื่องการเจรจา แต่ว่าไม่ได้ทางการแล้วก็ไม่ได้มากอะไรก็จะเริ่มทำงานทันทีว่าเราจะยื่นเงื่อนไขชัดเจนบนโต๊ะให้คุณมาคุยกัน ซะดีๆนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครต้องอ้างใครว่าใครต้องมาก่อนใครยอมแพ้ก่อนเดี๋ยวมันเสียเชิงกันหมด นะครับก็ก็ไปโทษคุณทรัมป์ก็ได้ว่าถูกบีบมา แล้วไปโทษจีนก็ได้ว่าจีนตลบหลังมาซึ่งจีนเขาประกาศนโยบายใหม่แล้วนะครับว่าขอให้ไทยกัมพูชามาพบกันคนละครึ่งเมื่อสองวันก่อนคุณกีต้าคงรายงานท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นตัวกลางที่สร้างสรรค์ ก็ฝากไปบอกจีนว่าช้าไปนิดนึงนะคะควรจะมาตั้งแต่วันแรกที่คุณทรัมป์มาค่ะ นะครับตอนนี้มาก็ดูสายๆไปนะจ๊ะ นะครับแล้วก็ดูเหมือนจะแทรกแซงไม่ให้เสียหน้าแต่ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มานะครับก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับทีมจีนทีมใหญ่อีกเหมือนกันเขาเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนกันหลายเรื่องเราก็กังวล
ค่ะ
เพราะผมกินใจมากตอนที่สื่อถามว่าถ้ามันไม่มีอาวุธจีนเนี่ยก็ถามกระทรวงต่างประเทศจีนมันจะมาถึงวันนี้ไหม จีนไปแทบไม่ถูกหรอกครับ ไอ้สิ่งที่กัมพูชามีอยู่ในมือนี่ของจีนแทบทั้งสิ้นของรัสเซียก็มีบ้าง แล้วมาทำร้ายญาติตัวเองเนี่ยนะครับแล้วยังส่งให้อยู่หรือเปล่าโอ้โหคำถามพวกนี้เอาเรื่องทุกคำถามคุณกีตาร์คงได้เห็นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ต้องตอบก็ได้การไม่ตอบก็คือการตอบแบบนึงเพราะฉะนั้น ต่อไปเนี้ยจีนกับไทยก็จะต้องจริงใจกันมากขึ้น ถ้าจริงใจกันอยู่แล้วก็ต้องเพิ่มขึ้นไป ถ้ายังไม่จริงใจกันมาก ก็ต้องจริงใจ แฟนคลับผมกระซิบมาทาง Facebook ว่าอาจารย์ อาจารย์พูดจาเรื่อยเปื่อยญาติพี่น้องก็ยังทะเลาะกันแทบตายเลยอาจารย์อย่าไปไว้ใจผมก็บอกโอเคแต่พระประมุขนะครับประมุขเนี่ย ความสัมพันธ์แนบแน่นที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วมันก็ต้องมีผลดีละ ก็ไปทำให้เป็นผลดีออกดอกออกผลแล้วกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะเข้าระบบใหม่เจ็ดสิบห้าปีที่ผ่านมาถือว่าจบ บริบูรณ์ ล้มเหลว ยกเลิกข้อตกลงที่เป็นพิษเป็นภัย แล้วมาเริ่มใหม่เวลาเนี่ย น่าทึ่งมาก เป็นของนายกคนนี้เลยที่จะตั้งระบบใหม่อีกเจ็ดสิบห้าปีข้างหน้า ปกติแล้วพวกเรา ไม่สามารถเป็นเจ้าของเวลาได้ แต่เป็นเวลาประวัติศาสตร์อันเนี้ย เป็นของนายกคนนี้แน่นอน จะสำเร็จหรือไม่ก็สามารถตั้งเงื่อนไขให้กัมพูชาบอกว่าถ้าเราจะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกเจ็ดสิบห้าปีข้างหน้าเรามาตั้งเงื่อนไขแบบนี้กันดีกว่าเพื่อที่จะทำงานด้วยกัน ผมคิดว่าคนจำนวนมากก็จะสนับสนุนนะครับแต่ถ้าไม่ทำ ผมว่าก็ยุ่งและกัมพูชาก็จะสับสนว่าตกลงเราจะเขาจะฟังใครดี เฉพาะโฆษกทางด้านความมั่นคงจะสิบคนอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เหลืออยู่ไม่กี่คนก็ยังดี เดี๋ยวกลับมาใหม่
ค่ะ